ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ
หน้าจอมือถือคุณภาพเกรดพรีเมียมคมชัดทั้ง โอ แอล อี ดี และ ที เอฟ ที และแบตเตอรี่มือถือ ที เอ็ม สินค้าคุณภาพสูงรองรับทั้ง iPhone และ Android
แสงแดดยามเช้าทอดตัวลงบนผืนดินในไร่กาแฟอันกว้างใหญ่ ที่ตั้งอยู่บนเนินเขาเขียวขจี ทิวทัศน์เบื้องหน้างดงามราวภาพวาด เบื้องล่างคือแนวต้นกาแฟที่ทอดยาวสุดลูกหูลูกตา เบื้องบนคือท้องฟ้าสีครามกว้างใหญ่ ทว่าณมุมหนึ่งของไร่ กลับมีสวนเก่าแก่ที่ถูกทิ้งร้างมานานหลายปี ต้นไม้ใบหญ้าขึ้นรกเรื้อ แฝงไว้ด้วยความเงียบเหงา และมนต์ขลังของกาลเวลา น้ำฟ้า สาวนักจัดสวนฟรีแลนซ์ ผู้มีหัวใจเปี่ยมด้วยความสดใส และความหลงใหลในพืชพันธุ์ธรรมชาติ กำลังยืนสำรวจสวนเก่าแห่งนั้น แววตาของเธอเปล่งประกายด้วยความมุ่งมั่น เธอเชื่อว่าทุกต้นไม้มีชีวิต และมีเรื่องราวที่รอการบอกเล่า การรับงานปรับปรุงสวนเก่าของไร่กาแฟแห่งนี้ คืองานที่เธอรอคอย เพราะมันคือโอกาสที่จะได้ปลุกชีวิตให้กับพื้นที่ที่ถูกทอดทิ้ง ให้กลับมางดงามอีกครั้ง เจ้าของไร่กาแฟแห่งนี้คือ คุณภู ชายหนุ่มกลางคน ผู้มีบุคลิกเงียบขรึมและไม่ค่อยสุงสิงกับใคร ใบหน้าของเขาเรียบเฉย จนยากจะคาดเดาความคิด ดวงตาคมกริบของเขามักจะฉายแววครุ่นคิดอยู่เสมอ คุณภูขึ้นชื่อเรื่องความละเอียดอ่อนในการดูแลไร่กาแฟ และความเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบการเปลี่ยนแปลง แต่การปรับปรุงสวนเก่าแห่งนี้ คือสิ่งที่เขาตัดสินใจจะทำเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี การพบกันครั้งแรกของน้ำฟ้าและคุณภูเป็นไปอย่างเรียบง่าย คุณภูปรากฏตัวในชุดเสื้อเชิ้ตสีเข้มและกางเกงยีนส์ ใบหน้าของเขาปราศจากรอยยิ้ม และสายตาที่มองมายังน้ำฟ้าก็เต็มไปด้วยความสงสัย เขาพาเธอเดินสำรวจรอบๆสวนเก่า และชี้ให้เห็นจุดต่างๆ ที่เขาต้องการให้ปรับปรุง แต่คำพูดของเขานั้นสั้นและกระชับ ไม่มีอารมณ์ใดๆแฝงอยู่ อยากให้ปรับปรุงตรงนี้ แล้วก็ตรงนั้น คุณภูชี้มือไปตามจุดต่างๆ เอาให้มันดูดีขึ้นก็พอ น้ำฟ้ารับฟังทุกอย่างด้วยความตั้งใจ เธอพยายามทำความเข้าใจความต้องการของเขา แต่ความเงียบของเขาทำให้เธอรู้สึกอึดอัด เธอเป็นคนสดใสและชอบพูดคุย แต่คุณภูกลับไม่ค่อยตอบโต้ ทำให้เธอรู้สึกเหมือนกำลังพูดอยู่คนเดียว คุณภูคะสวนนี้มีต้นไม้เก่าแก่เยอะเลยนะคะ บางต้นดูเหมือนจะมีอายุเป็นร้อยปีเลยอะ คุณภูเพียงแค่พยักหน้าเล็กน้อย อืม เสียงของเขาเรียบเฉย แม้จะรู้สึกอึดอัด แต่ท่ามกลางธรรมชาติอันงดงามของไร่กาแฟ และเสียงบ่นเล็กๆ น้อยๆ เกี่ยวกับต้นไม้ของเขา น้ำฟ้ากลับสัมผัสได้ถึงความรู้สึกบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณภู เสียงบ่นของเขาไม่ได้น่ารำคาญอย่างที่คิด แต่มันคือการแสดงออกถึงความใส่ใจในต้นไม้ทุกต้นในสวน เธอบางครั้งก็ได้ยินเขาบ่นพึมพำกับต้นไม้ ราวกับเป็นเพื่อนเก่าแก่ บ่นว่าทำไมถึงไม่โตตามที่ต้องการ ทำไมใบถึงเหลือง หรือทำไมดอกถึงไม่บาน ต้นนี้ทำไมมันไม่โตวะ รดน้ำก็แล้ว ใส่ปุ๋ยก็แล้ว คุณภูจะบ่นกับต้นไม้ต้นหนึ่งที่ดูไม่สมบูรณ์ น้ำฟ้าได้แต่แอบยิ้ม เธอเห็นความน่ารักในความขี้บ่นของเขา และในบางครั้ง สายตาของเธอก็จะไปหยุดลงที่เขา เมื่อเขาเผลอมองต้นไม้ด้วยสายตาที่อ่อนโยน และเต็มไปด้วยความรัก เธอสัมผัสได้ถึงความเหงา และความต้องการที่จะได้รับการดูแลที่ซ่อนอยู่ในตัวเขา ภายใต้ความเงียบขรึมและท่าทีเย็นชา คุณภูคือเหมือนสวนเก่าที่รอการฟื้นคืน รอใครสักคนมาปลุกชีวิตให้กลับมางดงามอีกครั้ง วันหนึ่ง น้ำฟ้ากำลังทำงานอยู่ในสวน เธอพลัดล้มลงอย่างกระทันหัน ทำให้ข้อมือของเธอเคล็ด คุณภูที่กำลังเดินผ่านมาพอดี รีบเข้ามาหาเธอด้วยสีหน้าที่ปรากฏความกังวลเล็กน้อย คุณเป็นไรหรือเปล่า คุณภูถามด้วยน้ำเสียงที่ผิดปกติจากความเรียบเฉย เขาเดินเข้ามาประคองน้ำฟ้าขึ้นอย่างระมัดระวัง น้ำฟ้ารู้สึกประหลาดใจกับการกระทำของเขา เธอไม่เคยคิดว่าเขาจะแสดงออกถึงความห่วงใยได้มากขนาดนี้ ฉันไม่เป็นอะไรค่ะคุณภู แค่ข้อเท้าพลิกนิดหน่อย คุณภูบ่นพึมพำ ทำไมไม่ระวังวะ ซุ่มซ่ามอยู่เรื่อยเลย เขากล่าวพร้อมกับทำท่าจะเดินออกไป แต่แล้วก็กลับมาพร้อมกับยื่นมือมาประคองน้ำฟ้าอย่างระมัดระวัง น้ำฟ้ารู้สึกอบอุ่นในใจ เธอสัมผัสได้ถึงความห่วงใยที่ซ่อนอยู่ภายใต้เสียงบ่นของเขา การได้ใช้เวลาอยู่ภายใต้ร่มเงาต้นไม้ใหญ่ร่วมกันในสวนแห่งนี้กำลังจะทำให้หัวใจของทั้งสอง ค่อยๆผลิบานอย่างช้าๆ และจะนำไปสู่เรื่องราวความรักที่งดงาม ที่เริ่มต้นจากความเงียบและความเข้าใจ
การปรับปรุงสวนเก่าของไร่กาแฟ ดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง ความใกล้ชิดระหว่างน้ำฟ้าและคุณภูก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ แม้คุณภูจะยังคงเป็นคนเงียบขรึมและไม่ค่อยสุงสิงกับใคร แต่เขาก็เริ่มเปิดเผยตัวเองมากขึ้นเล็กน้อยในแบบของเขาเอง ทุกเช้า คุณภูจะนำกาแฟคั่วบดสดใหม่จากไร่ของเขามาให้น้ำฟ้าที่สตูดิโอในสวน กาแฟของเขาหอมกรุ่นและมีรสชาติเข้มข้น ไม่เหมือนกาแฟที่ไหนที่เธอเคยดื่มมา และในบางครั้ง เขาก็จะแอบนำขนมที่ร้านของเขาทำขึ้นมาให้เธอด้วย โดยไม่มีคำพูดใดๆ มีเพียงรอยยิ้มเล็กๆ ที่ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา รอยยิ้มที่หายากยิ่งกว่าการเห็นดอกไม้บานในฤดูหนาว น้ำฟ้าสัมผัสได้ถึงความใส่ใจที่คุณภูมีให้เธอ เธอรู้สึกว่ากาแฟและขนมที่เขาให้มานั้น ไม่ใช่แค่ของกินธรรมดา แต่มันคือภาษาที่เขาใช้สื่อสารกับเธอ ภาษาที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความห่วงใย และเธอเองก็เริ่มเข้าใจภาษานั้นมากขึ้นเรื่อยๆ คุณภูคะ กาแฟวันนี้หอมมากเลยค่ะ น้ำฟ้าจะกล่าวเมื่อคุณภูนำกาแฟมาให้ คุณภูเพียงแค่พยักหน้าเล็กน้อย อืม เสียงของเขาเรียบเฉยตามเคย แต่แววตาของเขาจะฉายแววพอใจเล็กน้อยที่ได้ยินคำชม ในขณะเดียวกัน น้ำฟ้าก็เริ่มสังเกตเห็นว่า คุณภูไม่ได้เงียบขรึมและเย็นชาเสมอไป เขามักจะแอบยิ้มเล็กๆ เมื่อเห็นเธอมีความสุขกับการทำงานในสวน หรือเมื่อเห็นเธอหัวเราะกับเรื่องเล็กๆน้อยๆ เขาจะยืนมองเธอทำงานอย่างเงียบๆอยู่ห่างๆ ราวกับเป็นผู้เฝ้ามองที่ซ่อนตัวอยู่ในเงามืด วันหนึ่ง น้ำฟ้ากำลังปีนขึ้นไปตัดแต่งกิ่งไม้สูงๆในสวน เธอพลาดท่าทำให้กรรไกรตัดกิ่งไม้หล่นลงมา เกือบจะโดนหัวของเธอ คุณภูที่กำลังเดินผ่านมาพอดี รีบพุ่งเข้ามาคว้ากรรไกรไว้ได้ทันท่วงที ดวงตาของเขาฉายแววตกใจ และเป็นห่วงอย่างเห็นได้ชัด ทำไมไม่ระวังวะ เกือบโดนหัวแล้วนะ คุณภูบ่นเสียงดัง แต่ในน้ำเสียงของเขาก็มีความเป็นห่วงแฝงอยู่ น้ำฟ้าตกใจและซาบซึ้ง เธอสัมผัสได้ถึงความห่วงใยที่แท้จริงจากเขา ขอบคุณค่ะคุณภู เธอตอบด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ หลังจากเหตุการณ์นั้น คุณภูก็เริ่มแสดงออกถึงความห่วงใยน้ำฟ้ามากขึ้น เขามักจะเดินเข้ามาในสวนบ่อยขึ้น เพื่อดูว่าเธอทำงานอะไรอยู่ และจะคอยเตือนเธอให้ระมัดระวังอยู่เสมอ เขายังคงเป็นคนขี้บ่น แต่ตอนนี้เสียงบ่นของเขากลับกลายเป็นเสียงแห่งความรัก ที่ทำให้หัวใจของน้ำฟ้าอบอุ่น การได้ใช้เวลาอยู่ใต้ร่มเงาต้นไม้ใหญ่ร่วมกันในสวนแห่งนี้ทำให้หัวใจของทั้งคู่ค่อยๆผลิบาน น้ำฟ้าเริ่มมองเห็นคุณภูในมุมที่แตกต่างออกไป ไม่ใช่แค่เจ้าของไร่กาแฟผู้เงียบขรึม แต่เป็นผู้ชายที่มีหัวใจที่อบอุ่นและอ่อนโยน และคุณภูเองก็เริ่มเปิดใจให้กับน้ำฟ้ามากขึ้นเรื่อยๆ เขาเริ่มรู้สึกว่าการมีเธออยู่เคียงข้างทำให้ชีวิตที่เคยเงียบเหงาของเขา กลับมามีสีสันและมีความหมาย ในบางครั้ง เมื่อน้ำฟ้าทำงานเหนื่อยๆคุณภูจะพาเธอไปนั่งพักที่ศาลาไม้กลางสวน และชงกาแฟร้อนๆให้เธอดื่ม พวกเขานั่งเงียบๆด้วยกัน มองดูพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า และฟังเสียงนกร้องในยามเย็น ความเงียบนั้นไม่ได้น่าอึดอัดอีกต่อไปแล้ว แต่กลับเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความเข้าใจที่ลึกซึ้ง น้ำฟ้าเริ่มรู้สึกว่าเธอตกหลุมรักคุณภูเขาแล้ว ความรักที่เกิดขึ้นอย่างช้าๆ ท่ามกลางธรรมชาติอันงดงาม และเสียงบ่นเล็กๆน้อยๆของเขา เธอรู้ว่า คุณภูคือคนที่เธอตามหามาตลอด คนที่จะเข้ามาเติมเต็มชีวิตของเธอให้สมบูรณ์ และเธอเองก็เหมือนแสงสว่างที่จะเข้ามาปลุกชีวิตให้หัวใจที่เงียบเหงาของเขา กลับมาผลิบานอีกครั้ง
ความผูกพันระหว่างน้ำฟ้าและคุณภู เติบโตขึ้นอย่างช้าๆ แต่ลึกซึ้ง ท่ามกลางการปรับปรุงสวนเก่าที่ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์ น้ำฟ้าได้เรียนรู้ที่จะเข้าใจความเงียบของคุณภู เธอสัมผัสได้ถึงความเหงาที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความเงียบงัน และบุคลิกที่เคร่งขรึมของเขา คุณภูเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดถึงเรื่องส่วนตัว เขาใช้ชีวิตอยู่คนเดียวในไร่กาแฟแห่งนี้มานานหลายปีทำให้เขากลายเป็นคนสันโดษและไม่ค่อยสุงสิงกับใคร น้ำฟ้าเคยเห็นเขาแอบนั่งมองท้องฟ้าในยามค่ำคืนอย่างเงียบๆ ด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความรู้สึกบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ เธอสัมผัสได้ว่าเขากำลังคิดถึงบางสิ่งบางอย่างหรือบางคน ในขณะที่น้ำฟ้ากำลังทำงานในสวน เธอพบภาพถ่ายเก่าๆ ตกอยู่ในพุ่มไม้ เป็นภาพถ่ายของคุณภูในวัยหนุ่ม ที่กำลังยืนอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่ง ใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นเต็มไปด้วยรอยยิ้ม และเธอดูมีความสุขมากเมื่ออยู่กับคุณภู น้ำฟ้าสัมผัสได้ถึงความรักที่อบอวลอยู่ในภาพถ่ายนั้น เธอรู้สึกว่าภาพนี้มีความหมายบางอย่างสำหรับคุณภู น้ำฟ้าเก็บภาพถ่ายนั้นไว้และนำไปคืนให้กับคุณภู เมื่อคุณภูเห็นภาพถ่ายนั้น ใบหน้าของเขาปรากฏแววตกใจและเศร้าสร้อย แววตาของเขาเต็มไปด้วยความทรงจำที่เจ็บปวด ภาพนี้ คุณเจอที่ไหนครับ คุณภูถามด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือเล็กน้อย น้ำฟ้ายิ้มอย่างอ่อนโยน ฉันเจอในพุ่มไม้ค่ะคุณภู เธอตอบ ดูเหมือนจะเป็นภาพที่สำคัญสำหรับคุณนะคะ คุณภูรับภาพถ่ายนั้นมาด้วยมือที่สั่นเทา เขาลูบไล้รูปถ่ายเบาๆ ราวกับกำลังลูบไล้ใบหน้าของผู้หญิงในภาพนั้น น้ำฟ้าสังเกตเห็นว่าเขาไม่ได้พูดอะไร แต่ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความเศร้าโศก ผู้หญิงคนนี้คือใครคะ คุณภู น้ำฟ้าถามด้วยน้ำเสียงที่ระมัดระวัง คุณภูถอนหายใจเฮือกใหญ่ เธอคือคนรักของผมครับ เธอจากผมไปนานแล้ว เขาตอบด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบา สวนแห่งนี้ ผมสร้างมันขึ้นมาเพื่อเธอ น้ำฟ้าถึงกับตกตะลึง เธอไม่เคยรู้เรื่องราวเหล่านี้มาก่อน เธอรู้สึกสงสารคุณภูอย่างสุดซึ้ง ความเงียบงันของเขาไม่ได้มาจากความเย็นชา แต่มาจากความเจ็บปวดจากการสูญเสียคนที่เขารัก และสวนแห่งนี้ก็คืออนุสรณ์สถานแห่งความรักของเขา หลังจากที่ได้รับรู้เรื่องราวในอดีตของคุณภู น้ำฟ้าก็ยิ่งเข้าใจเขามากขึ้น เธอรู้สึกว่าเธออยากจะปลอบโยนเขา อยากจะช่วยให้เขาพ้นจากความเศร้า และอยากจะเติมเต็มความเหงาที่ซ่อนอยู่ในใจของเขา น้ำฟ้าตัดสินใจที่จะปรับปรุงสวนให้กลับมาสวยงาม และมีชีวิตชีวามากที่สุด ไม่ใช่แค่ทำตามหน้าที่ แต่เพื่อที่จะช่วยให้คุณภูได้พบกับความสุขอีกครั้ง เธอใช้ความสามารถทั้งหมดของเธอในการเลือกสรรพืชพันธุ์ที่เหมาะสม การจัดวางองค์ประกอบต่างๆ เพื่อให้สวนแห่งนี้เหมือนสวรรค์บนดิน ในขณะที่น้ำฟ้ากำลังทำงานอย่างหนัก คุณภูก็จะมานั่งอยู่ข้างๆเธอเสมอ เขาจะมองดูเธอทำงานอย่างเงียบๆ และบางครั้งก็จะเสนอแนะความคิดเห็นเล็กๆ น้อยๆ การได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันในสวนแห่งนี้ทำให้ทั้งคู่ได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น และความรักที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความเงียบงันนั้น ก็เริ่มเบ่งบานอย่างช้าๆ วันหนึ่ง เมื่อสวนเก่าถูกปรับปรุงจนเสร็จสมบูรณ์ สวนแห่งนั้นกลับมาสวยงามและมีชีวิตชีวาอีกครั้ง ดอกไม้นานาพันธุ์เบ่งบานสะพรั่งส่งกลิ่นหอมฟุ้ง ต้นไม้ใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขาให้ร่มเงา และมีน้ำพุเล็กๆ ที่ส่งเสียงใสรินไหล คุณภูเดินสำรวจสวนด้วยใบหน้าที่ปรากฏรอยยิ้มอย่างชัดเจน รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความสุขและความประทับใจ สวยมากครับน้ำฟ้า คุณภูเอ่ยปากชมด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนและจริงใจ สวยกว่าที่ผมคิดไว้มาก น้ำฟ้ามองคุณภูด้วยความสุขใจ เธอรู้ว่าเธอได้ทำหน้าที่ของเธอสำเร็จแล้ว คือการปลุกชีวิตให้กับสวนแห่งนี้ และปลุกชีวิตให้กับหัวใจของคุณภูให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง
หลังจากที่สวนเก่าได้รับการปรับปรุงจนสวยงามและมีชีวิตชีวาอีกครั้ง ความสัมพันธ์ระหว่างน้ำฟ้าและคุณภูก็ยิ่งแน่นแฟ้นขึ้น คุณภูไม่ได้เป็นคนเงียบขรึมและเคร่งขรึมเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว เขากลับกลายเป็นผู้ชายที่อบอุ่นและอ่อนโยนมากขึ้น โดยเฉพาะเมื่ออยู่กับน้ำฟ้า คุณภูจะชวนน้ำฟ้ามานั่งดื่มกาแฟด้วยกันที่ศาลาไม้กลางสวนเกือบทุกวัน พวกเขานั่งเงียบๆด้วยกัน มองดูต้นไม้ใบหญ้าที่กำลังเติบโต และฟังเสียงนกร้องในยามเช้า ความเงียบนั้นไม่ได้น่าอึดอัดอีกต่อไปแล้ว แต่กลับเต็มไปด้วยความอบอุ่น และความเข้าใจที่ลึกซึ้ง น้ำฟ้าสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงในตัวคุณภู เธอเห็นเขายิ้มมากขึ้น หัวเราะมากขึ้น และพูดคุยกับเธอมากขึ้น เขาเริ่มเล่าเรื่องราวในชีวิตประจำวันของเขาให้เธอฟัง เล่าถึงปัญหาในไร่กาแฟ หรือเรื่องราวเล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดขึ้นกับเขา น้ำฟ้าเองก็รู้สึกสบายใจ ที่จะได้ระบายความรู้สึกและเรื่องราวต่างๆ ให้เขาฟังเช่นกัน การได้ใช้เวลาอยู่ใต้ร่มเงาต้นไม้ใหญ่ร่วมกันในสวนแห่งนี้ทำให้หัวใจของทั้งคู่ค่อยๆผลิบาน ความรักที่งอกงามจากความเข้าใจ ความห่วงใย และความต้องการที่จะได้รับการดูแลที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณภู วันหนึ่ง ขณะที่ทั้งคู่กำลังนั่งดื่มกาแฟด้วยกัน คุณภูจ้องมองเข้าไปในดวงตาของน้ำฟ้า ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความรักและความปรารถนา น้ำฟ้า ขอบคุณนะครับ คุณภูกล่าวด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน ขอบคุณที่เข้ามาในชีวิตของผม ขอบคุณที่ทำให้สวนแห่งนี้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง และขอบคุณที่ทำให้หัวใจของผมกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง น้ำฟ้าสัมผัสได้ถึงความจริงใจในคำพูดของเขา เธอรู้สึกถึงความรักที่แผ่ออกมาจากตัวเขา ความรักที่เธอเองก็รู้สึกเช่นกัน ฉันก็ขอบคุณค่ะคุณภู ขอบคุณที่ให้โอกาสฉันได้เข้ามาดูแลสวนแห่งนี้ และขอบคุณที่ทำให้ฉันได้พบกับคุณ คุณภูเอื้อมมือไปจับมือของน้ำฟ้าไว้แน่น เขาลูบไล้มือของเธอเบาๆ ราวกับจะถ่ายทอดความรู้สึกทั้งหมดที่เขามีให้กับเธอ น้ำฟ้าเองก็บีบมือของเขาตอบ ความรักที่เงียบงันได้ถูกเปิดเผยออกมาแล้ว และมันเป็นความรักที่งดงามและบริสุทธิ์
หลังจากนั้นความสัมพันธ์ของน้ำฟ้าและคุณภูก็ยิ่งแน่นแฟ้นขึ้นไปอีก พวกเขาไม่ได้แค่เป็นเจ้าของไร่กาแฟกับนักจัดสวนอีกต่อไป แต่พวกเขาคือคนรักที่คอยดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน พวกเขาใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเดินเล่นในไร่กาแฟ การดูแลต้นไม้ในสวน หรือการนั่งจิบกาแฟในยามเย็น คุณภูยังคงเป็นคนเงียบขรึมในสายตาคนอื่น แต่เมื่ออยู่กับน้ำฟ้า เขากลับกลายเป็นผู้ชายที่อบอุ่นและมีอารมณ์ขัน เขาจะคอยแกล้งแหย่น้ำฟ้าเล็กๆ น้อยๆ หรือจะแอบซื้อขนมที่เธอชอบมาฝากโดยไม่บอกกล่าวล่วงหน้า น้ำฟ้าเองก็ชอบที่จะแกล้งแหย่คุณภูกลับ และสนุกกับการเห็นรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา ในขณะที่ความรักของพวกเขากำลังเบ่งบาน สวนที่น้ำฟ้าเป็นคนปรับปรุง ก็กลับมาสวยงามและมีชีวิตชีวาอย่างสมบูรณ์ ต้นไม้ทุกต้นดูมีชีวิตชีวา ดอกไม้นานาพันธุ์เบ่งบานสะพรั่ง และมีผีเสื้อกับนกน้อยบินมาหากินในสวนอย่างสม่ำเสมอ สวนแห่งนี้กลายเป็นเหมือนสวรรค์บนดินที่เต็มไปด้วยความสุขและความรัก ความรักที่งอกงามจากความเงียบและความเข้าใจกำลังจะนำพาพวกเขาไปสู่บทสรุปที่สวยงาม และจะพิสูจน์ให้เห็นว่า ภายใต้ความเงียบงันนั้น มีหัวใจที่ต้องการที่จะได้รับการดูแล และความรักสามารถผลิบานได้อย่างงดงามในทุกสถานที่
หลังจากที่ความรักระหว่างน้ำฟ้าและคุณภูได้ถูกเปิดเผยและยอมรับอย่างเป็นทางการ ชีวิตของทั้งคู่ก็เต็มไปด้วยความสุข ความเข้าใจ และความอบอุ่น พวกเขากลายเป็นคู่รักที่สมบูรณ์แบบ ที่ใช้ชีวิตเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความหมายในไร่กาแฟอันงดงาม คุณภูยังคงดูแลไร่กาแฟของเขาอย่างเคร่งครัด แต่ตอนนี้เขามีน้ำฟ้าอยู่เคียงข้างเสมอ คอยเป็นกำลังใจและเป็นแรงบันดาลใจให้เขาในทุกๆด้าน น้ำฟ้าเองก็ยังคงเป็นนักจัดสวนผู้สดใส และสวนเก่าที่เธอเป็นคนปรับปรุง ก็กลายเป็นบ้านแห่งความรักของพวกเขา คุณภูคะ ต้นกาแฟออกดอกเยอะเลยนะคะ สงสัยปีนี้จะได้ผลผลิตดีแน่ ๆ เลยค่ะ น้ำฟ้ากล่าวกับคุณภู ขณะที่พวกเขากำลังเดินสำรวจไร่กาแฟด้วยกัน คุณภูยิ้มอย่างมีความสุข ก็เพราะมีน้ำฟ้ามาช่วยดูแลนี่ครับ เขากล่าวพร้อมกับโอบไหล่น้ำฟ้าไม่เบาๆ คุณคือน้ำฟ้าของผมจริง ๆ นะ ความรักของพวกเขานั้นเงียบงัน แต่กลับลึกซึ้งและมั่นคง มันไม่ได้เริ่มต้นจากคำพูดหวานๆ หรือการกระทำที่หวือหวา แต่มันเริ่มต้นจากการใช้เวลาอยู่ใต้ร่มเงาต้นไม้ใหญ่ร่วมกัน การเรียนรู้ที่จะเข้าใจความเงียบของกันและกัน และการสัมผัสได้ถึงความห่วงใยที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความขี้บ่น
ในวันครบรอบการคบกัน คุณภูพาน้ำฟ้าไปที่ศาลาไม้กลางสวน ซึ่งตอนนี้ถูกประดับประดาด้วยดอกไม้และแสงไฟระยิบระยับ คุณภูคุกเข่าลงต่อหน้าใบบัว และยื่นกล่องแหวนเล็กๆออกมา น้ำฟ้า คุณจะแต่งงานกับผมไหมครับ คุณภูถามด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนและจริงใจ ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความรักและความหวัง น้ำฟ้าถึงกับน้ำตาคลอเบ้า เธอไม่คิดว่าผู้ชายเงียบขรึมคนนี้จะโรแมนติกได้ขนาดนี้ เธอพยักหน้าอย่างรัวเร็วด้วยความตื้นตัน ตกลงค่ะ ฉันจะแต่งงานกับคุณค่ะคุณภู คุณภูสวมแหวนลงบนนิ้วนางข้างซ้ายของน้ำฟ้าอย่างอ่อนโยน เขาดึงเธอเข้ามากอดแน่น ผมรักคุณนะน้ำฟ้า รักที่สุด ฉันก็รักคุณค่ะคุณภู ข่าวการมั่นหมายของน้ำฟ้าและคุณภูสร้างความยินดีให้กับคนรอบข้างเป็นอย่างมาก พวกเขาเป็นคู่รักที่หลายคนอิจฉา และเป็นที่กล่าวขานถึงความรักที่งดงามราวกับเทพนิยาย งานแต่งงานของน้ำฟ้าและคุณภูจัดขึ้นอย่างอบอุ่นและเป็นกันเองที่สวนสวยในไร่กาแฟของพวกเขา บรรยากาศเต็มไปด้วยความสุขและเสียงหัวเราะ ผู้คนในหมู่บ้านต่างมาร่วมเป็นสักขีพยานในความรักของทั้งคู่ พวกเขาทุกคนต่างรู้ดีว่า ความรักของทั้งสองคนนั้น งอกงามมาจากความเงียบงันและเสียงบ่นเล็กๆ น้อยๆ ในวันแต่งงาน คุณภูยังคงเป็นคนเงียบขรึม แต่ในทุกๆการกระทำ ทุกๆสายตาที่เขามองมายังน้ำฟ้า ก็เต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่น เขาไม่ได้พูดคำหวานว่างนัก แต่เขาก็แสดงออกถึงความรักด้วยการกระทำที่จริงใจเสมอ น้ำฟ้าเองก็รับฟังทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาพูด และทุกความเงียบที่เขาส่งมาให้ด้วยรอยยิ้มและความสุข ชีวิตคู่ของน้ำฟ้าและคุณภูเริ่มต้นขึ้นอย่างมีความสุข พวกเขายังคงใช้ชีวิตประจำวันด้วยกันอย่างอบอุ่น คุณภูยังคงดูแลไร่กาแฟและบ่นเรื่องต้นไม้ตามปกติ ส่วนน้ำฟ้าก็ยังคงเป็นนักจัดสวนผู้สดใส และคอยดูแลสวนสวยที่กลายเป็นบ้านแห่งความรักของพวกเขา เรื่องราวของรักฉันในโลกคู่ขนาน จึงเป็นบทสรุปของความรักที่เริ่มต้นจากความเงียบงันและความไม่เข้าใจ มันคือเรื่องราวของการค้นพบความเหงาที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความเงียบขรึม การเรียนรู้ที่จะยอมรับซึ่งกันและกัน และการก้าวข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆ ด้วยพลังแห่งความรัก ท้ายที่สุดแล้ว ความรักที่แท้จริงนั้นไม่ได้ถูกกำหนดโดยสถานการณ์หรือบุคลิกใด ๆ แต่มันเกิดจากหัวใจสองดวงที่ผูกพันกัน และพร้อมที่จะเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกันตลอดไปใต้ร่มเงาของต้นไม้แห่งรัก
ฝากเพื่อนๆร่วมแสดงความคิดเห็น และกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจ เรื่องนี้ก็สนุกขอบคุณค่ะ